สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูดา วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับวันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนอยู่ในหน่วยที่สามเรื่องครัวป่า เสนอเป็นตอนที่สี่ค่ะ อ่านออกเสียง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาทบทวนความรู้เดิมนะคะ เรื่องราวของใบโบกใบบัวเด็กหญิงน้ำใสและภูผากันก่อน ในบทที่หนึ่งนั้น เราได้รู้จักกับเด็กหญิงน้ำใสนะคะ ผู้ที่มีทรงผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพูที่กระติกน้ำสีแดงมานะคะ และในบทที่สองดำเนินเรื่องมาถึงภูผารู้สึกใจหายมากที่ใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ที่ปางช้างหลวง นำเข้าสู่บทที่สามวันนี้ที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องครัวป่า ในระหว่างทางที่เดินเข้าไปในป่านั้น ที่จะไปส่งใบโบกใบบัว ซึ่งจะไปอยู่ในปางช้างหลวง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างในป่า เดี๋ยวเราจะมาเรียนในวันนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครัวป่าจะอยู่ในหนังสือหน้าพาทีนะคะ หน้าสามสิบเจ็ดค่ะ หนังสือพาทีหน้าสามสิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนเปิดดูหนังสือประกอบการเรียนในวันนี้ เดี๋ยวครูดาจะอ่านออกเสียงนะคะ เด็กๆสามารถอ่านพร้อมกับครูดาได้เลย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องครัวป่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้จะเป็นไปเป็นมาอย่างไร เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ครัวป่า กลุ่มของควานโพและควานนิ่ง ออกเดินทางไปทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ควานโพขี่พลายมะปิน มีภูผาและน้ำใสนั่งบนกูบข้างหลัง ตามด้วยใบโบกใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่าและพลายขอนเดินตามหลัง ขบวนช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าได้ยินแต่เสียงจักจั่นกระดึงและกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่งก็เห็นนกนานาชนิดและผีเสื้อสวยๆ เอาละค่ะ หน้าแรกเริ่มนะคะ การเดินทางเข้าป่าของใบโบกใบบัวนะคะ และก็ทีมงานของช้างพวกควานนิ่งนะคะ น้ำใสและภูผา ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่เข้าป่าเลยค่ะนะคะ และมี ภูผาน้ำใสเนี่ยนั่งบนกูบนะคะ กูบก็จะเป็นลักษณะการที่นั่งนะคะ ที่นั่งบนช้างแบบนี้นะคะ อยู่บนหลังช้าง นั่งบนกูบข้างหลังนะคะ แล้วก็โยกเยกไปโยกเยกมาตามจังหวะของช้างเดินนะคะ ในป่าเนี่ยก็จะได้ยินแต่เสียงจักจั่นแล้วก็เสียงกระดึงและกระพรวนที่ผูกคอช้างอยู่นะคะโป๊กเป๊กสูงสิงสูงสิงไปเรื่อยๆเลย เดินทางเข้าไปในป่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปค่ะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปนะคะ พร้อมนะคะนักเรียน อ่ะ อ่านออกเสียงพร้อมกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ภูผาและน้ำใส ร้องเล่นกันเสียงดังลั่นป่า เด็กทั้งสองมองหน้ากันแล้วร้องพร้อมกันใหม่ว่า ช้างหางงอกอดคอโยกเยก ก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นา ทั้งสองคน ร้องเล่นกันจนหิว จึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออก เพื่อนรักเพื่อนเล่นทั้งสองคน หัวเราะจนตัวงอ เพราะข้าวในห่อใบตอง มีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกัน ราวกับนัด หน้านี้นะคะเดินทางมาได้ระยะหนึ่งเด็กๆก็ร้องเล่นค่ะโยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอนะคะ เป็นบทร้องเล่นนะคะร้องเล่นกันไปมาจนหิวข้าวปรากฏว่า ก็หยิบห่อข้าวขึ้นมาที่แม่เนี่ยได้เตรียมไว้มาจากที่บ้านนะคะ เปิดออกมาปุ๊บเป็นไงคะนักเรียน เจอข้าวเหนียวแล้วก็ปลาอ่าเนื้อเค็มนะคะข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มที่แม่เตรียมมาให้และก็มีน้ำพริกมะขามนะคะหน้าตาอาจจะเป็นประมาณนี้นะลูก ข้าวเนื้อเค็มน้ำพริกมะขามเหมือนกันเด๊ะ ราวกับนัดกันมาเลยนะคะบังเอิญเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะหน้านี้ได้กล่าวไว้ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปนะคะ เปิดหนังสือตามได้เลยนะ อยู่ในหน้า สามสิบเก้า ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านออกเสียงพร้อมกันเหมือนเดิมนะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม บ่ายมากแล้ว ควานโพสั่งหยุดพักใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันเอาของใช้ลงจากหลังพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่ พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อของภูผาบอกว่าจะหุงข้าวป่าให้กิน เด็กๆงงถามว่า ข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว แล้วนำไปเผาไฟเหมือนเผาข้าวหลาม พ่อบอก นักเรียนดูในภาพนี้นะคะ เป็นการเผาข้าวหลามนะคะ แบบนี้เลย ใส่ข้าวสารลงไปในกระบอกนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็มาเผาอังไฟด้วยแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อเนี่ยจะหุงข้าวป่าให้กินโดยการ ใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าวแบบนี้เลยนะคะ เราจะหุงข้าวป่ากันนะคะ ถัดไปหน้า สี่สิบ นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม พ่อของน้ำใสบอกว่าจะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็งงอีก แต่กินปลาไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด แล้ว ล้างทำความสะอาด เสียบไม้เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิด ทั้งตัว แล้วเอาไปย่างไฟให้สุก อ่า เดี๋ยวครูดาอธิบายตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ลักษณะอย่างนี้ มีภาพนี้ที่ครูดาเอามาให้ดู อ่า เอาปลานะคะ มาพอกด้วยดินเหนียวนะคะ เขาเรียกว่าปลาอบดินนะคะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจะเอาปลาตัวนี้แหละมาย่างไฟอังไฟ เอาความร้อนทำให้ปลาสุกนะคะ จะเหมือนในภาพนี้เลยเห็นไหมคะ ที่คุณพ่อนำปลามาเสียบไม้เห็นไหมลูก แล้วเอามาอังไฟเผาตรงนี้ให้ปลาสุกนะคะ โดยการเอาดินเหนียวมาพอกไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาอังไฟตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ควานช้างคนอื่นๆต่างก็ช่วยกัน บางคนไปเก็บใบตองตึงมาทำกระทงใช้แทนจานข้าว บางคนไปเก็บพริก มะเขือที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้ แล้วพืชพวกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผักป่า เห็ด มาห่อใบตองตึง แล้วหมกใต้กองขี้เถ้า เอาละค่ะ หน้านี้บอกเมนูมาหลายเมนูเลยนะคะ อ่ะ เมนูต่อไปก็คือ อ่า ต่างคนก็ต่างไปหาอาหารในป่ามานะคะ ได้พริกมา ได้มะเขือมานะคะ พริกกับมะเขือเนี่ยมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพวกชาวป่าเนี่ยอาจจะมาเดินทางในป่าทานข้าวกันเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไว้เมล็ดมันก็เลยงอกขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เป็นต้นมะเขือต้นพริก ก็สามารถมาเก็บไปรับประทานได้นะคะ ทีนี้เขาได้ผักป่ามาได้เห็ดนะคะ เอามาห่อใบตองตึง ใบตองตึงนึกออกไหมลูก ใบตองก็คือใบที่ลักษณะใบใหญ่ๆนะคะ เป็นรูปหัวใจ ซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วเนาะ เอามาห่อ อันนี้ครูดาเอาภาพมาให้นักเรียนดูห่อประมาณนี้นะลูก แต่อันเนี้ยภาพเนี้ยใช้ใบตอง ใบตองที่จากใบกล้วยปกตินะคะ ถ้าเป็นใบตองตึงเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ลักษณะการห่อเนี่ยจะห่อประมาณนี้ ห่อเสร็จผักอยู่ข้างใน เห็ดอยู่ข้างในนะคะ ห่อเสร็จเนี่ยเอาไปใส่ในกองขี้เถ้าที่ก่อไฟไว้อย่างนี้นะคะ เอาไปหมกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ใช้ความร้อนของกองขี้เถ้าทำให้ผักเนี่ยสุกนะคะ เขาเรียกว่าผักหมกนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เนื้อเรื่องเราก็มาถึงหน้าสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้ได้เมนูมาหลายเมนูเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายซิจะอร่อยอร่อยกันขนาดไหน พร้อมนะคะ อ่านออกเสียงพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ ส่งกลิ่นหอม ปลาที่ย่างจนดินแห้ง พอแกะดินออก เห็นเนื้อปลาสีขาวมีควันขึ้น ผักที่หมกขี้เถ้าไว้ ดูแปลกตา ดูแปลกแต่น่ากิน พริก มะเขือล้างสะอาด กินกับน้ำพริกที่เตรียมมาจากบ้าน อร่อยเหลือเกิน เปิดข้าวด้วยมือ ข้าวร้อนๆ จากกระทงใบตองตึง พร้อมอาหารจากครัวป่า นี่ละค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเหตุหรือสาเหตุที่ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าครัวป่า ก็เพราะว่ามีการประกอบอาหารขึ้นในป่าในระหว่างการเดินทางไปส่งใบโบกใบบัวที่ปางช้างหลวงนะคะ เข้าไปอยู่ในป่าเนาะ ไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำขึ้นมาเอง ต้องใช้ลักษณะที่เป็นธรรมชาติที่หาได้โดยรอบในป่านะคะ มีการไปเก็บมะเขือที่ ต้นมันงอกขึ้นเองในป่ามารับประทานทำเป็นผักหมกนะคะ อาหารวันนี้ในเรื่องครัวป่าอ่ะนักเรียนจำได้ไหมมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเขาหุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าวนะคะ อันนี้ครูดาเอาภาพให้ดูเป็นข้าวหลามก็คือลักษณะเดียวกันเอาข้าวสารข้าวเหนียวใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วเอาไป เผาไฟนะคะ ใช้ความร้อนของไฟให้ข้างในเนี่ยสุก ลักษณะของการหุงข้าวป่าวันนี้ก็เหมือนกัน เอาข้าวสารใส่เข้าไปข้างในค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ไปอังไฟไปผิงไฟให้ข้าวข้างในมันสุกนะคะ เมนูที่สองก็คือ อันนี้ปลาอบดินนะคะ ภาพนี้เป็นปลาปลาที่ สุกเรียบร้อยแล้วเปิดออกมาเนื้อขาวอย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เปรียบเทียบให้ดูว่าปลาอบดินของ พ่อครัวในป่าวันนี้เนี่ย เขาใช้ดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวพอกตัวปลาให้มิดเลยและเอาไปอังไฟไปย่างไฟใช้ความร้อนให้สุก แกะดินออกมา เปิดเนื้อปลาโอ้โหขาวควันขึ้นร้อนหอมกลุ่นประมาณนี้เลยนะคะ ถัดไปเมนูที่สามได้ผักมานะคะ ได้ผักมา ก็ นำมาหมกนะคะ โดยการห่อใบตองตึงนะคะ ห่อเป็นรูปแบบนี้ก่อนแล้วเอาไปหมกในขี้เถ้า ผักสุกออกมาก็น่ากินค่ะ และเมนูถัดไปนะคะ ก็เป็นน้ำพริกมะขามที่ติดมาจากที่บ้านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ การกินก็จะใช้กระทงนะคะ ที่ทำจากใบไม้นี่แหละค่ะ นี่ลักษณะของกระทงเป็นอย่างนี้นะคะ ทำเป็นภาชนะกลมๆนะคะ แล้วใส่อาหารไปตรงกลาง แน่นอนว่าในป่าไม่มีช้อนค่ะ ทุกคนใช้มือเปิดอาหารในการกินนะคะ ใช้มือหยิบ กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เอาละค่ะ ครัวป่าวันนี้จบลงแล้วนะคะครูดาก็รู้สึกว่าท้องจะร้องแล้วล่ะ เพราะว่าอาหารวันนี้โอ้โหเมนูหลากหลายอย่างจังเลย อาหารจากครัวป่านี่น่ากินหมดทุกอย่างเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูดาขอจบการสอนเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปในครัวก่อนมีอะไรกินบ้างนะนะคะ จบกันเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ครัวป่าวันนี้ขอสวัสดีค่ะ